สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม มาตอนเช้าตีห้ากว่าๆครับผม ก็สว่างแล้วครับอยู่ที่ อะไรอะ ปึกเตียนเนาะลงไปหาดปึกเตียนนี่ประมาณสักสองกิโลครับ ข้างหลัง บรรยากาศยามเช้าๆครับ ตื่นขึ้นมาเช้านี้ก็หุงข้าวครับล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยแล้วหัวหน้าไปซื้อข้าวแล้วมั้งเอามอเตอร์ไซค์ออกไปตื่นก่อนครับอาบน้ำเสร็จแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนครับ แถวนี้มีเสียงตามสายตอนเช้าด้วยครับที่วัด เงียบสงบมากเลยนี่ฝนก็เพิ่งจะหยุดไปครับ วันนี้ก็คงต้องตกทั้งวันแน่นอนแหละ ตกยิ้ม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 มาบางทีก็สู้แรงมาครับแต่ก็แป๊บเดียวครับไม่ถึงสิบนาทีก็ไปแต่เปียกแน่นอน ตอนนี้เริ่มทำงานวันแรกครับผมวันที่ อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม วันนี้ก็ Happy Birthday ตัวเองด้วยครับผม เป็นวันเกิดด้วยวันนี้มาทำงานไม่ได้อยู่กับครอบครัวครับผม หาตังค์เนาะ ก็โอเคครับเดี๋ยว ขอตัวไปทำ ธุระส่วนตัวก่อนเรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวถ่ายหน้างานให้ดูครับผมว่าทำอะไรบ้าง ก็การเรียนเหมือนเดิมครับ แต่น่าจะ มีความง่ายหรือวุ่นวายกว่าเดิมก็ไม่รู้ครับต้องดูครับหน้างานนี้ใช้งานนี้ ครับก็นี่เป็นบ้านที่มาเช่าอยู่ที่ปึกเตียนเนาะ ก็อยู่กันนี้ครับข้างนอกอาจจะรกหญ้านิดนึงครับแต่ข้างในสะอาดกว้างขวางครับผมดีกว่าอยู่ อยู่หาด หาดทนงมากเลย ดีกว่าอยู่อุทัยมาก เป็นสวนครับที่เขาถึงถนนโน่นฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็ติดซอยครับ มีวิวบ้านนิดนึง รถก็จอดตรงนี้ครับของก็มากั้นตัวไว้ตรงนี้เลย เป็นทุ่งครับเป็นทุ่งนาเก่าครับแต่ตอนนี้ปล่อยเลี้ยงวัวแล้วไม่เห็นมีใครทำนากันเลยเดี๋ยวฝั่งโน้นเขาทำนา ฝั่งโน้นจะเป็นตัวเมืองเพชรครับ บรรยากาศดีมาก ตรงเข้าไปแยกจะเป็นหาดปึกเตียนครับผม ลงไปจะเป็นหาดปึกเตียนเลยตรงเข้าไปนี่ อันนี้ก็มีนกเป็ดนก ปากหางเหมือนกันครับ นกเป็ดไปแล้ว ตอนนี้หกโมงนิดๆครับผม หกโมงนิดๆน่าจะกินข้าวเสร็จอาบน้ำกันเสร็จ ก็น่าจะเจ็ดโมงหน่อยๆครับขนอุปกรณ์ขึ้นรถแล้วก็ไปหน้างานแปดโมงดูท้องฟ้าวันนี้ น่าจะตก ก็ หลังเดินทางไปทำงานครับ บ้านที่พักอยู่ก็หลังนี้ครับ สีชมพู สีส้มชมพู บรรยากาศบ้านเรือนข้างๆอาจจะเป็นสวนครับ เป็นไร่นา ออกไปนิดเดียวก็ทะเลครับผม เย็นอีกแล้ว บรรยากาศสองข้างทางครับผมก็ สวยงามร่มรื่นมากเลยฝนตกใหม่ๆ ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆเดือนหน้าอยู่ บกสิบ ตอนนี้ก็กำลังเจาะหลุมครับ ฝนก็ทำท่าจะลงเม็ดอีกแล้ว ลูกพี่ไป เอาจอบ กับ เสียมคีบมา เรือมาขึ้นมาเมื่อเช้า แล้วก็ไปซื้อน้ำมันไฮดรอลิก ทำงานชิวๆครับแต่ รู้สึกว่าหน้างานจะยุ่งยากนิดนึง ข้อห้ามเยอะ ห้ามถนนเป็นรอย ห้ามแผ่นเป็นรอย เสาให้ตรง ตอนนี้ก็เจาะหลุมเรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปเอาเสามาลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอกเสาครับตอนนี้ ก็สี่โมง สี่โมงครึ่งเนาะ ตอกเสาเที่ยงก็น่าจะเสร็จชั่วโมงครึ่ง บ่ายมาก็ขึ้นแผ่นได้เลย เจ็บปวดเลย ก็ตอกเสามาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เหลือครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วกะว่าจะเอาให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปกินข้าว แล้วค่อยกลับมายกแผ่นขึ้น เป็นน้ำ น้ำคลองเขาใสใส เมื่อกี้ขุ่นไปแป๊บเดียวมาใสกลับมาใสอีกแล้ว เหลืออยู่สิบ สิบกว่าต้น แป๊บเดียว ก็ปักเสาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเก็บกลวยขึ้นผิวจราจรครับ พักเที่ยงไปกินข้าว โอ้แล้วแต่ไปทำไมเนาะพ่อหนุ่มคนนั้น ครับช่วงบ่ายมาก็ขึ้นแผ่นเสร็จแล้วเนาะ กำลังปรับครับผมแล้วก็ไล่ใส่น็อตไล่อัดน็อต ก็ น่าจะเสร็จพอดีครับกับ เลิกงานเนาะตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วครับ วันนี้ทำไซส์นี้ทำเหมือนทำวันเดียวเลยเมื่อวานเขาลายแผ่นไว้อย่างเดียวกับใส่น็อตไว้ เต้าอี้ เต้าอี้ใส่น็อต ต่อของเขาโป่งๆปังๆไง เฮ้ยมีปลาว่ะ มีคลองใสๆ มีปลาด้วย ครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับผมพอดีมาเอาไม้กันไม้กระถินไปค้ำ ค้ำการเลนครับมันซุดดินมันดินมันนิ่มข้างล่างครับ เหลือไว้แล้วดินมันซุด วันนี้ก็ปรับเสร็จแล้วครับเลิกงานครับ สิบเจ็ดสามห้า เดินไปเอามอไซค์ครับกุญแจ อยู่นี่ต้องเดินไปเดินกลับโอ้โห ก็เรียบร้อยแล้วครับโดนฝนนิดนึงเมื่อกี้นี่ ตกยิ้มยิ้ม น้ำขุ่นอีกแล้ว ก็กลับมาถึงบ้านพักแล้วครับผมนู่น ฝูงวัวเล็มหญ้ากลางทุ่ง เยอะครับฝูงนี้ทุ่งนาน่าจะปล่อยให้ล้างครับปล่อยเลี้ยงวัวกันหมดเลยแถวนี้ เห็นทำนาไม่กี่เจ้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนครับผมจะได้ซักผ้าครับชาร์จแบตรถด้วยรถตัดไม่ติดแบตหมด ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไป โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ หมดแดง